นี่พี่น้องอะ มาเบิ่งใกล้ๆ เด็ดเอามันแต่ยอดใหญ่ๆจังซี่นะทุกคน อ่ะมันเริ่มเป็นจอดอกแล้วเป็นก้าน นี่มันแสบเอาละพี่น้องบาดมาเจอปลาผักเสียนนะคะ อยู่บ่ไกลเลย ขี่รถแปดขี่รถแปดไปหนามาหลังจังซี่ บ่วันนี้มาเบิ่งจักเทื่อนะคะแถวนี้ เบิ่งซ่อนสางลางอยู่บาดนี่พุ่นล่ะ เก็บเลยละบาทนี่ทุกคน เออตั้งใจเอาโลดบาทนี่รถกับพานบ่ได้สนใจละค่ะ เบิ่งเอา หลายคักหลายแน่มาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างมาเก็บไปนำกันจ้ะทุกคน เอ้ย เบิ่งนี่เด้อค่ะ มีแต่ยอดอวบๆบาดนี่ นี่ละ ใครบอกว่าจะไม่ได้กินนี่ลองเบิ่งตัวนี่ ดอกกำลังงามๆทุกคน เอา เก็บเก็บเก็บจ้า เบิ่งหักโปะโปะโปะ ไปผักเสียน งามคักงามแน่ทุกคนเอ้ย เก็บผักเสี้ยนนะคะ กำลังตอดยอดออกทุกคนถอดยอดออกพอดีเก็บเลยไหม ที่ปล่อยแม่โอ้ย หลายคักหลายแน่ เนี่ยยอดมันอวบๆบางสิทุกคน ยอดอวบๆเนี่ยเวลาคั้นส้มนี่ มันสิเป็นอันนั้นของมันอยู่เนาะค่ะ ฟังเอา หักดังโป๊ะโป๊ะบ่บาด ถุงเอามาน้อยโพดบาดนี้ <laughs> เอาเป็นหยังเนาะค่ะ เอาไปพอได้คั้นส้มก่อน วันหลังค่อยมาเก็บนะคะ ฮู้จักแล้วบาด เก็บมันเลยบาด ม่วนกุ๊บ มาค่ะพี่น้อง เก็บนำกันทีเนี้ย เก็บป่องเดียวเลย ตาอ่อนซ้อนแฮง งามคัก นี่พี่น้องนะ มาเบิ่งใกล้ๆ เดี๋ยวสิพาเบิ่งใกล้ๆ โอ้ เก็บมัน มา จิ๊ดๆ เบิ่งเอาเลยพี่น้องเอ้ย ดูบ่ ดูเก็บบ่บาดนี่ เห็นแต่ว่าเก็บนำบ่ทัน บ่มีแนวใส่ <laughs> มาเก็บตอนนี้บ่มีแนวใส่ทุกคน เอาถุงน้อยมาเนาะ บ่ได้คิดว่ามันสิมีนะทุกคน บ่แม่นว่าบ่มีเด้ บ่คิดว่ามันสิพ้อ เออ นี่ล่ะ ล่ะค่ะ เห็นบ่คะ หักโกะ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 เลยบาด ขยันบ่ ขยันเก็บบ่ เอาวางไว้สักก่อนเนาะค่ะ เก็บต่อ หลายคักหลายนี่ มีแต่หนอดอวบๆเด้ พวกที่มันขึ้นใหม่ก็มี พวกที่มันออกดอกแล้วก็หลายแหละเนาะค่ะ เขาเอิ้นว่ามันเริ่มถอดดอกถอดหมากแล้ว ปีนี้คือมาเห็นช่วงอยากหลาล่ะทุกคน มันมีอยู่หลายจุดแต่อันสาวสว่างบ่ได้ไปเลาะแม่ ข้าแต่เฮ็ดงานเฮ็ดงานหลายหลาย มาเด็ดนำกันม่วนกุ๊บเลยทุกคน ดังกบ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 เบิ่งเบิ่งก่อนนี่ไหมนี่ เบิ่งสิ เนี่ย นี่ทุกคน โอ้ย ยอดใหญ่ๆ นี่เลยจ้า หลายหลายหลาย โอ้ ตอนซ้อน เก็บบ่หวาดบ่ไหวดอกทุกคน เอาไปซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวว่างๆเอากลับขึ้นมาเก็บเอา เพราะว่ามันหลายแฮง อยากมีหมู่ซอยอยู่หัก มันบ่ส่งคือดอก มึงดูล่ะ บอกว่าสิเซาก็เซาบ่ได้ มันเด็ดๆล่ะมันมัน <laughs> ยิ่งเด็ดยิ่งมันก็ยังว่า เด็ดเอามีแต่ยอดใหญ่ๆจังซี้นะทุกคน อ่ะ มันเริ่มเป็นจ้อดอกแล้วเป็นก้าน นี่มันแซ่บ จังซี้เลยค่ะ นี่เลย ไป บ่เว้าหลายยายห่างละ คุณชายก็เริ่มไปไปไปแล้วนะคะ เดี๋ยวสาวสว่างต้องขอตัวละเด้อทุกคน เบิ่ง ตาอ่อนซ้อนแฮงอุบาทว์อุเบีย เลี้ยวขึ้นไปทั้งคู่เห็นบ่คะ เต็มเบิด จนสุดลูกหูลูกตา บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ ทั้งพี้ก็บ่ทันได้หลาย แต่ว่าอยู่ทั้งโคกมันหลายแฮงเนาะ เดี๋ยวไว้คุยกันใหม่ ไปละทุกคน คนก็ย่างไปย่างมาเนาะค่ะ ไปละ